มาค่ะทุกคนมากินหมูย่างกันนะคะ ราดด้วยน้ำซอสสลัดค่ะ นี่ อาหารเย็นของเราค่ะทุกคนจ๋า อันนี้ก็เป็นสลัดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังกรอบค่ะทุกคนจ๋า เราก็จะทานอันนี้นะ ทานเนยนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นฮอทดอกค่ะ ขนมปังฮอทดอก แล้วก็เป็นหมูย่างนะคะ ที่เราไปย่างมานะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน